พี่น้อง พี่น้อง มาเก็บผักบุ้งกันเด้อจ้า มาลักผักบุ้งแม่ย่าเด้อจ้า มา
สวัสดีจ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าทุกคน หลังจากที่เราเก็บผักบุ้งมาแล้วเด้อจ้า นี่จ้า นำมาล้างให้สะอาดเด้อจ้า ถึงจะบ่มีสารเคมีนะจ้า แต่ก็จะมีฝุ่นละอองเด้อจ้า มีเศษหญ้าเด้อจ้า แล้วก็พวกใบที่มันแห้งๆ หรือว่าใบมันเหลืองๆ เนาะจ้า เราก็มาล้างออกให้สะอาดเด้อจ้า ก็มาคัดให้ออกสะอาดเด้อจ้า ก่อนเราสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวนะจ้าทุกคน นี่จ้า ล้างเสร็จแล้วก็จะได้กำใหญ่ๆ เลยจ้า ผักสดๆ ของเราจ้า นี่ ทีนี้เราก็จะนำมาหั่นเด้อจ้า หั่นเป็นชิ้นเนาะ ทีแรกจะว่าจะหั่นแค่สองท่อน แต่คิดว่ามันก็จะยาวไป กินยากเด้อจ้า คนผู้งามก็ต้องกินชิ้นน้อยๆ สั้นๆ เด้อจ้า ก็เลยหั่นเป็นสี่ท่อนเด้อจ้า หั่นผักสดๆ ของเรา นี่ หั่นเสร็จเราก็ใส่กะละมังไว้รอไปผัดเด้อจ้าทุกคน เราก็หั่นให้มันเสร็จเนาะจ้า ที่มีอยู่ในชามเราเด้อจ้า จ้า หั่นต่อให้มันเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง ผักงามๆ ของเรา มันก็จะมีเศษหญ้าติดอยู่เด้อจ้า ขนาดว่าเราล้างสะอาดแล้วจ้า ยังมีเศษผักเศษหญ้าติดมาอยู่จ้า ก็ต้องเก็บออกนำเด้อจ้า ก็เป็นผักที่เราปลอดสารเคมี 100% จ้าทุกคน เอามากินสดๆ ยังได้เด้อจ้า กินกับส้มตำ กับป่น กับแจ่วเนาะ กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าเราเนาะจ้า ป่นเนาะจ้า แซ่บๆ เอามาลวกก็ได้ กินสดๆ ก็ได้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสักมื้อว่าจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินอยู่จ้า ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บๆ นะจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ต่อไปเราก็จะเอาไปผัดใส่กับหมูเด้อจ้า หมูเราก็ตั้งกระทะไว้แล้วเด้อจ้า ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวจะเอาไปผัดกันนี่จ้า ก็มาเบิ่งหมูเราเด้อจ้า เราก็เจียวไว้แล้วค่ะ คั่วไว้แล้ว เหลืองแล้ว เราก็จะเอาผักบุ้งที่เราหั่นมาเด้อจ้า โยนใส่เด้อจ้า เดี๋ยวรอเด้อสักครู่เด้อจ้า นี่เราก็จะได้เหลืองได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง เราก็เอาผักบุ้งโยนใส่เด้อจ้า โยนลงไปอีกค่ะ โยนไปใส่หลายๆ เด้อจ้า ผักบุ้งเฮา ผักบุ้งเฮาเต็มสวนเลยจ้า ใส่หลายๆ ไปเลย จะเน้นผักเด้อจ้าพี่น้อง จะบ่ได้เน้นเนื้อเด้อจ้า ผักบุ้งสดๆ เด้อจ้า เต็มกระทะเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า กินได้สามบ้านสี่บ้านเลยล่ะจ้า <laughs> ผัดออกแล้วมันก็จะออกมาเป็นยุบตัวลงเด้อจ้า จากพองๆ ก็จะยุบตัวลงเด้อจ้า เราก็ใส่ซอส ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ หอมๆ เด้อจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ เด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ผัดผักบุ้งหมูสับเด้อจ้า ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า